สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับทำแบบสอบถามนะของ iqqew นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบบสอบถามเพิ่งมาได้ 12 นาทีนะครับ ก็มาตอน 5 โมง ประมาณ 5:50 นะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ ภัยพิบัตินะครับ น้ำท่วม หน้าแล้งพายุแล้วก็ไฟไหม้นะครับโอเค ก็คลิกเข้าไปในลิงก์นะครับ แล้วก็ตอบไปนะครับ อันนี้เนี่ยมีคำถามอยู่ 14 คำถามนะครับ เราก็ตอบตามความจริงนะ เราก็ตอบไป ก็ทำสั้นๆนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ตอบตามภาคที่ผมอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นภัยแล้ง โรคระบาด น้ำท่วมไม่มีนะครับ ภัยจากพายุโอเค ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้ผมอยู่ภาคอีสานนะครับ สึนามิคงไม่มีน้ำท่วมเนี่ยไม่ท่วมนะครับ มีแต่ภัยแล้ง โรคระบาดแล้วก็แผ่นดินไหวที่กลัวหน่อย เฮ้ยกดกลับไม่ได้ไฟไหม้ โอเคกดไป อันนี้ภัยแล้งเหรอ โอเค ก็แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้ประมาณ 18 คะแนนนะของผม เป็นแพลตินัมนะครับ ก็ได้คะแนนค่อนข้างเยอะหน่อย ตอนนี้เนี่ย ได้ 48 คะแนนนะครับ แบบสอบถามมาทั้งหมดก็คือ 91 นะครับ ก็จะมีประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะมีแบบสอบถาม 2 แบบสอบถามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูประวัติการรับคะแนนนะครับ ว่าเรารับเท่าไหร่ อันนี้ประวัติการแรก ประวัติการรับเดี๋ยว นะ ประวัติการรับคะแนน สะสมคะแนนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ได้ 18 คะแนนนะครับ ในส่วนของการแลกรางวัลนะครับ ผมเพิ่งแลกไปเมื่อวานนะครับ 2อย่างนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แลกไปวันที่ 4 นะครับ 4 มกราคมนะครับ เวลา 17:51 น.นะครับ ก็คือเมื่อวานนะ ก็แลกไป 10 ไม่ใช่ดิ ก็คือ 60 บาทนะครับ 2 อันนะ ก็ใช้คะแนนรวมเป็น 258 ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ218นะครับรวมเป็น218นะก็ประมาณนี้ เพราะว่าตัว 150 เนี่ยใช้คะแนนอยู่ที่240 นะครับ มันใช้เปลืองกว่านะ แต่ว่า คือมันมีให้แลกแค่นี้เราก็แลกไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ค่อยสะสมใหม่ จริงๆเนี่ย รอใช้ 240 คะแนนแลก 150 บาทเนี่ยก็คุ้มกว่านะครับ แต่ว่ามันเหลือแค่อัน 60 นะครับ ก็เลยแลกเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาดูรางวัลก่อนเหลืออะไรบ้าง TrueMoney หมดละ บัตรกำนัลหมดละ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มนะครับ เขาจะระบบแอดมินเขาจะเพิ่มตอนวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ เวลาเที่ยงนะ เวลาประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างหมดเร็วนะ ก็รอของรางวัลนะครับ ส่วนถ้าเรามีปัญหาอะไร เช่นรอนานนะเงินไม่เข้า หรือว่าเรากรอกเบอร์ wallet ผิดเนี่ย แล้วก็คลิกในนี้นะครับส่งหาแอดมินนะครับ เขาก็จะแก้ไขให้นะ ของผมเคยเจอรอบหนึ่งนะครับ 16 วัน ยอดไม่เข้านะครับ ผมก็เลยเช็คสรุปใส่เบอร์ wallet ผิดนะครับก็ให้เขาแก้ใหม่ ก็เขาก็โอนให้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็ยังจ่ายค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เปิดมาปีหนึ่งแล้วนะครับ 1 ปีกว่าแล้วนะ เพราะผมก็พลาดแบบสอบถามไปหลายชุดนะครับ คือ 1 ปีมี 54 สัปดาห์นะครับ ก็คือ 1 อาทิตย์เนี่ยมี 2 แบบสอบถาม ก็แปลว่า มันต้องได้ 108 แบบสอบถามนะครับของผมก็ทำได้ 91ซึ่งผมทำไม่ทันเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ